สวัสดีค่ะ นี่เป็นภาพสถานที่จัดงานแต่งงานนะคะ แถวแถวบ้านแม่หญิงนะคะ เมื่อไหร่ที่ได้ผ่านไปก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ ก็จะมีอยู่หลายแห่งเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเงียบเหงา ไม่มีงานแต่ง คือมันก็มีคนแต่งบ้างค่ะ แต่ว่าค่อนข้างจะเสี่ยง แล้วก็แขกที่จะมาร่วมงานก็ไม่อุ่นหนาฝาคั่งเลย คือแต่งไปอย่างนั้นก็คือกำหนดมาแล้วต้องแต่งเพราะการแต่งงานจะไม่ได้แบบว่าอุปปุบปับแต่งนะคะ มันจะมีการวางแผนมานานเป็นปีกว่าจะได้แต่งกัน สถานที่แต่งงานก็จะมีหลายราคาหลายระดับนะคะ อย่างถ้าเป็นตัวอาคารนี่ก็จะราคาแพงหน่อย เขาก็จะมี สถานที่สำหรับให้แขกยืน ให้แขกนั่งกินข้าวนะคะ แล้วก็จะมีเวทีสำหรับให้บ่าวสาวคล้องมาลัยกัน แล้วก็จะมีห้องแต่งตัวของเจ้าสาว ห้องจัดเลี้ยงก็คือในส่วนที่แบ่งเป็นส่วนครัวทำครัวได้ แล้วก็เป็นส่วนที่จะเอาอาหารออกมาวางเป็นลักษณะบุฟเฟ่ทุกทุกฮอลล์จะมีแบบนี้นะคะ สนนราคาก็คืนหนึ่งเนี่ย คืนเดียวนะคะ ค่าเช่าฮอลล์เนี่ย หนึ่งแสนรูปีขึ้นไป คือแต่ละที่ไม่เท่ากัน แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งแสนก็ประมาณ สี่หมื่น บาทนะคะ ตอนหนึ่งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ตรงนี้แม่หญิงเคยมา มีข้างบ้านแต่งงานเขามาจัดที่นี่ อันนี้คือคนที่พอจะมีสตังค์สักหน่อย เขาก็จะมาจัด คือมา มาเช่าสถานที่แล้วจัดแบบนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่อยากประหยัดนะคะ ก็จัดที่บ้านของเจ้าสาว ก็คือเจ้าสาวจะเป็นคนจ่ายทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการแต่งงาน ทางฝ่ายเจ้าสาวจะเป็นคนจ่าย ทางฝ่ายเจ้าสาวก็จะเลือกได้ว่าเออจะเอาตรงนี้ จะจัดที่ฮอลล์หรือว่าจะจัดที่บ้าน ถ้าจัดที่บ้านก็ประหยัดหน่อยไม่ต้องเสียค่าเช่า เราก็จะจ้างคนมาตกแต่งเหมือนแบบนี้เลยค่ะ ก็คือมีผ้าเขาก็จะเขาทำยังไงก็ไม่รู้อะแบบไม่เคยเห็น เอาผ้ามาเป็นเยอะมากเลย แล้วก็เอามาพัน เอามาโยง มีลูกโป่ง มีเอ่อมาลามาลัย เนี่ยเนี่ยเนี่ยลักษณะการแต่งที่บ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ฮอลล์นะคะ อันนี้เป็นบ้านคน อันนี้เป็นฮอลล์ที่ถือว่าใหญ่ ที่สุดแล้ว สำหรับย่านนี้ คือตัวนี้นะคะ เมื่อไหร่เราจะได้เข้าไปข้างในเนาะ เมื่อไหร่ที่มีงานแต่งงาน ก็จะได้เข้า แต่ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเงียบเหงา ปิดท้ายด้วยตัวสุดท้ายคือฮอลล์นี้นะคะ